ครับ สวัสดีครับ ผมแนทนะครับ Living Creator ประจำโครงการ Knightsbridge Space พระราม เก้า ครับผม วันนี้ผมจะพามาชมโครงการ Knightsbridge Space พระราม เก้า ครับผม โครงการ Luxury อ่าแห่งใหม่ครับผมใจกลางพระราม เก้า เลยครับ เชิญตรงนี้ครับ ส่วนด้านนี้ที่เราเห็นเนี่ยจะเป็น Lobby Lounge ครับผมของตัวโครงการครับ ตัวโครงการเนี่ย ชื่อโครงการ Knightsbridge Space ครับผมคำว่า Space เนี่ยเราจะให้เป็นคอนเซปต์ที่เรียกว่าเป็นเพดานสูง ส่วนของส่วนกลางก็เช่นกันครับ เราให้เป็น Lobby Lounge โถงสูงถึง เจ็ด เมตรเลยครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นโซน Lobby Lounge โซนแรกครับของตัวโครงการ แบ่งเป็นโซนสามารถนั่งทำงาน Co-working area ครับ แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นสำนักงานขายของเราชั่วคราวครับ ขึ้นไปที่ชั้น สอง ครับ เราก็จะมีเป็น Business Lounge ส่วนนี้ก็จะมีเป็น Co-working area อีกหนึ่งคอนเซปต์ครับผม ที่จะมีเป็น Craft Cafe แล้วก็ Working Space รวมอยู่ในที่เดียวกันเลย สามารถ ทำเป็นเครื่องดื่มทำเป็น Cocktail Craft หรือว่าจะทำเป็นพื้นที่ส่วนตัวสำหรับนั่งทำงานก็ได้ครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของสำนักงานนิติบุคคลครับผม ส่วนนี้จะเป็นในส่วนของ waiting area ครับสำหรับตัว auto parking ครับที่นี่จะใช้เป็นระบบจอดรถอัตโนมัติถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลย โดยเราจะมีช่องจอดอยู่ที่ สาม สล็อตด้วยกัน จุดจอดรถของตัวโครงการครับจะเป็นลิฟต์ auto park หมดเลย ก็ในส่วนของ Auto Parking ครับจะเป็นคอนเซปต์การจอดรถรูปแบบใหม่ครับผมสำหรับโครงการ Luxury ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโครงการในเครือของ Park Origin แล้วก็ Knightsbridge ที่เป็นโครงการใหม่ครับ เดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของไฮไลท์ของตัวโครงการกันนะครับ ส่วนกลางที่ชั้น สิบเก้า โครงการเราจะเป็นรูปแบบ Luxury High Rise ครับผมเป็นอาคารสูงที่ ยี่สิบเจ็ด ชั้นครับ ก็คอนเซปต์ของรูปแบบห้องครับผมเราจะเป็นรูปแบบพิเศษเลยที่เราจะได้เป็นรูปแบบ Duplex ทุกยูนิตเลยครับที่ สามร้อยยี่สิบห้า ห้องเท่านั้นครับ ตัวลิฟต์โดยสารเราก็จะมีอยู่ที่ สาม ตัวด้วยกันครับผมเพียงพอต่อผู้พักอาศัยเพียงแค่ สามร้อยยี่สิบห้า ห้อง สักครู่นะครับ เชิญนั่นอีกครับ ก็ในส่วนของตัวลิฟต์ครับผมที่แจ้งไปเราจะมีเป็น passenger lift อยู่ที่ สาม ตัว แล้วก็จะเป็นในส่วนของ service lift ที่ หนึ่ง ตัวครับผม เป็นอาคารสูงที่ ยี่สิบเจ็ด ชั้นครับ ส่วนของ ยูนิตต่อชั้นเนี่ยเราจะมีเพียงแค่ ยี่สิบ ห้องต่อชั้นเท่านั้นครับผม เดี๋ยวหลักๆเราจะพาไปดูในส่วนของส่วนกลางที่ชั้น สิบเก้า แล้วก็จะอธิบายในส่วนของทำเล ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ โอเค แล้วเราก็ถึงที่ชั้น สิบเก้า กันแล้วครับ ส่วนนี้ครับผม ถ้าสังเกตในส่วนของ interior การตกแต่งครับ ของเราจะเป็นเน้นตกแต่งในโทนเอ่อ modern contemporary ครับผม ที่จะใช้เป็นหินอ่อน เป็น luxury black marble ครับ ส่วนนี้เขากำลังเก็บงานในส่วนของ ส่วนนี้เราก็จะมีเป็นห้องออนเซ็นด้วยครับผม แต่กำลังอยู่ในช่วงซ่อมบำรุงอยู่ และนี่คือในส่วนของไฮไลท์ส่วนกลางของเราครับ เนื่องจากว่าคอนโดของเราเนี่ยยูนิตพักอาศัยเพียงแค่ สามร้อย ห้อง ส่วนกลางของเราเนี่ยทุกรูปแบบเนี่ยทำมาตอบโจทย์ผู้พักอาศัยเพียงแค่ สามร้อย ยูนิตเท่านั้นครับผม สำหรับส่วนนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือครับผม ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรครับ จะเป็น take view แบบพาโนรามาฝั่งหน้าโครงการเลย ตัวนี้จะเห็นวิวได้แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยครับ ข้อดีของตัวสระว่ายน้ำของตัวโครงการเราครับ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำที่หันหน้าทางฝั่งทิศเหนือ แล้วก็ไม่มีตึกบล็อกวิวด้วย ส่วนของทำเลโครงการเราครับผมก็มองไปทางด้านซ้ายมือผมนะครับ ก็จะเป็นตัวสี่แยกพระรามเก้าครับ ของเราเนี่ยจะใกล้กับตัว MRT พระรามเก้าเพียงแค่ สี่ร้อย เมตรเท่านั้น ระยะเดินเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นครับผม ทำเลนอกจากจะใกล้กับตัว MRT ครับ ตรงนี้ยังเป็นแหล่ง ซี บี ดี หรือเป็นแหล่งเศรษฐกิจชั้นนำครับผม ใกล้ทั้งในส่วนของเซ็นทรัลพระรามเก้า G Tower ครับ แหล่งออฟฟิศเกรด A แล้วก็จะมีในส่วนของ Fortune Tower ครับผม ส่วนด้านหน้าโครงการครับ เราก็จุดเด่นอีกอย่างก็คือเราจะใกล้กับทางด่วนที่เลี้ยวซ้ายขึ้นไปครับ ก็จะใกล้กับทั้งจตุรทิศแล้วก็ทางด่วนศรีรัชครับ ไม่ว่าจะเป็นเข้าออกใจกลางเมือง หรือว่าจะออกทางฝั่งนนทบุรี หรือจะไปทางฝั่งบางนาก็สะดวกเลย เสร็จนั้นนี่ครับ So วันนี้เราไม่ได้พาไปชมห้องออนเซ็นนะครับ พอดีอยู่ในช่วงซ่อมบำรุงอยู่ ส่วนนี้ก็จะเป็น Social Fitness Club ครับ ตามคอนเซ็ปต์ของตัวโครงการเหมือนกันครับผมที่เราจะเน้นให้เป็นส่วนกลางที่เป็นรูปแบบโถงเพดานสูง ส่วนนี้ครับผมเปิดเข้ามาก็จะเป็นเพดานโถงโอ่งอย่างนี้เลยครับผม เราจะแบ่งพื้นที่ใช้สอยหลักๆเป็นสามโซนด้วยกันครับ พามาชมโซนด้านล่างก่อนนะครับ นี่ครับผมก็ส่วนกลางของเราครับนอกจากจะให้เป็นโถงเพดานสูงที่ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งแล้วครับเรายังสามารถ take view ใจกลางสุขุมวิททางฝั่งด้านนี้ได้เลย จากพระรามเก้าครับตรงนี้เราจะเห็นฝั่งอโศกสุขุมวิทจากในส่วนของฟิตเนสเลาของเราเลยครับ ที่เห็นทางด้านตรงข้ามก็คือตัวนี้จะเป็นในส่วนของ Airport Link จะเป็น Interchange หลักสถานีมักกะสันครับผมตัวนี้ก็สามารถเดินทางไปสุวรรณภูมิได้สะดวกมากๆครับเพียงแค่สามสิบนาทีเท่านั้น ส่วนนี้เราก็จะมีเครื่องเล่นครบครันเลยครับทั้งในส่วนของปั่นจักรยานครับโซน cardio แล้วก็จะมีโซน weight training เครื่องเล่นจะเห็นได้ว่าเรามีครบครันเลยครับทั้งโซน cardio weight training ครับแล้วเรายังมีในส่วนของ boxing อีกด้วยครับผมโซนนี้ และที่เห็นเป็นที่นั่ง ด้านหลังตัว boxing นี้นะครับก็จะเป็นที่นั่งสำหรับดูเป็น mini theater ครับ จะมีเราจะมีเป็นจอโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่ครับทางด้าน ตรงซ้ายมือมุมนี้เลย แล้วก็แบ่งโซนที่สองครับผมสำหรับใครที่เล่นฟิตเนสแล้วรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยอยากนั่งพักครับผมตรงนี้ก็จะมีเป็นโซน Chill Space เป็นพื้นที่สำหรับนั่งพักผ่อนนั่งชิลหรือว่าจะเป็นในส่วนของ Co-working Area ครับทางด้านขวามือ สามารถนำแล็ปท็อปคอมพิวเตอร์มานั่งทำงานได้ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มเลยครับส่วนนี้ จุดนี้เราจะมี Wi-Fi เป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงให้ด้วยครับผม ครับ สำหรับถัดไปครับเดี๋ยวเราจะมาชมในส่วนของรูปแบบห้องที่เป็นรูปแบบ Dual Space ครับผมโถงเพดานสูง ก็อย่างที่ผมแจ้งไปครับที่เนี่ยเราจะเป็นคอนเซปต์แบบเพดานสูง สี่จุดสองห้า เมตรครับผมภายในห้องเนี่ยจะได้เป็นรูปแบบห้องสองชั้นทุกยูนิตเลยครับ เสร็จด้านนี้ครับ นะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น เจ็ด ครับผม เราจะพามาชมรูปแบบห้องที่เป็น หนึ่ง ห้องนอนครับ เราจะมีขนาด หนึ่ง ห้องนอนครับ เราจะมีตั้งแต่ sizing ขนาดเริ่มต้นที่ สามสิบเอ็ด ตารางเมตรครับ จนถึง สี่สิบห้า ตารางเมตร แต่ตอนนี้รูปแบบห้องเนี่ย ตอนนี้เราจะเหลือแค่ sizing ที่เป็น สี่สิบห้า ตารางเมตรครับ เป็นรูปแบบห้อง หนึ่ง ห้องนอนใหญ่ครับ จะได้เป็นแปลนห้องหน้ากว้าง จะอยู่ทางด้านนี้ครับ ส่วนของ ในส่วนของชั้นครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น เจ็ด ครับ ชั้นพักอาศัยปกติทั่วไปเนี่ยจะมีเพียงแค่ ยี่สิบ ยูนิตต่อชั้นเท่านั้นครับผม ลูกบ้านก็จะได้รู้สึกถึงความเป็น private และความเป็นส่วนตัวมากกว่า ที่นี่ยูนิตพักอาศัยก็จะไม่เยอะครับ จะได้ความที่รู้สึกไม่พลุกพล่านมาก ส่วนนี้ก็จะเป็นขนาดหนึ่งห้องนอนใหญ่ สี่สิบห้า ตารางเมตรครับ เราจะแบ่งเป็นโซน เดี๋ยวเชิญดูกันครับ เราก็จะแบ่งเป็นพื้นที่ใช้สอยครับ ด้านล่างเนี่ยเราจะมีพื้นที่อยู่ที่ สามสิบสอง ตารางเมตรโดยประมาณครับ ส่วนพื้นที่ด้านบนเนี่ยเราก็จะมีเป็นพื้นที่ใช้สอยให้อีกประมาณ เจ็ด ตารางเมตร อ่ะขออภัยครับ สิบสอง ตารางเมตรครับ รวมพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดเนี่ยตั้งออยู่ที่ สี่สิบห้า ตารางเมตรครับสำหรับห้องนี้ จะเป็นแปลนที่เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับคนอยู่อาศัยที่ต้องการพื้นที่แบบกว้างๆ living space แบบโถงเพดานสูงประมาณนี้เลยครับผม หลักๆเราก็จะสามารถแบ่งฟังก์ชันใช้สอยได้หลายโซนเลย ตั้งแต่โซนนี้ครับเราจะจัดเป็นมุมสำหรับทานข้าวเป็นโต๊ะรับประทานอาหารครับ เราจะบิวเป็นแบบเคาน์เตอร์บาร์ โซนนี้ ส่วนของ living space ครับก็จะเป็นโซนนี้ครับเป็นพื้นที่นั่งทำเป็นโซฟาครับผมมุมพักผ่อน สามารถใส่เป็นโซฟาแบบ L shape ได้เลยครับ เป็นโซฟาขนาดใหญ่ หรือจะบิวเป็นแบบว่า สอง ตอนก็ได้ ตามภาพนี้เลย ส่วนของพื้นที่ที่เหลือครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นมุมสำหรับวางเป็น workstation เป็นพื้นที่ใส่เป็นโต๊ะทำงานขนาดใหญ่ครับ ตัวนี้เราก็จะให้เป็นคอนเซปต์ติดกับกระจก โถงเพดานสูงเหมือนกันครับ วิวฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวฝั่งหน้าโครงการที่ไม่โดนตึกบล็อกวิวเลย ตัวผ้าม่านครับเราจะใช้เป็นระบบเป็น electric curtain ครับ ที่นี่เราจะใช้เป็นระบบ Home Automation ทุกจุดเลยครับผมทั้งในส่วนของผ้าม่าน Lighting ที่เป็นระบบไฟ แล้วก็ในส่วนของ Air Condition ครับ ตัวนี้สามารถ control ได้ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้เลยครับ เดี๋ยวพามาดูในส่วนของชั้น สอง ด้วยนะครับผม และนี่ก็คือในส่วนของห้องชั้นสองครับผมเราจะสามารถบิวเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ครับใส่สามารถ fitting เป็นเตียงนอนขนาดห้าฟุตหรือหกฟุตก็ได้เช่นกันครับสำหรับห้องนี้ ห้องนี้เราจะแบ่งเป็นโซนห้องนอนแล้วก็จะมีเป็น walk-in closet ภายในตัว ตัวนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับเป็นโซนเป็นใส่ใส่เป็นเสื้อผ้าแล้วก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้งครับผม built-in ให้ครบตามภาพนี้เลยครับ หรือว่าลูกบ้านที่ต้องการความเป็น private ครับผมส่วนตัวมากๆเนี่ยก็บิวห้องนี้เป็นห้องทำงานได้เหมือนกัน เดี๋ยวให้ชมภาพตัว ceiling เพดานสูงนะครับ จุดเด่นของตัวห้องเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกโปร่งโล่งเหมือนกับอยู่อาศัยบ้านเลยครับผมที่เพดานสูง หรือลูกบ้านเนี่ยที่ต้องการความแบบ luxury มากขึ้นครับก็สามารถติดเป็นโคมไฟ chandelier แบบนี้ได้เลย ตอนนี้ใช่ไหมครับก็ถ้าปกติโครงการจะให้เป็นรูปแบบ fully fitted ครับส่วนที่เป็น built in เนี่ยคือเราให้อยู่แล้วแต่ตอนนี้สำหรับโปรโมชั่นเนี่ยเราจะมีเป็นในส่วนของฟรีค่าตกแต่งครับผมแล้วก็ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าครบห้ารายการเลย สำหรับโปรโมชั่นเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะขออนุญาตอธิบายเพิ่มทางท้ายคลิปนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่เราบิวให้อยู่แล้วครับในทางกดกลาง ก็ในเครื่องสุขภัณฑ์ครับเราจะมีให้ครบเลยครับ แบรนด์ ตัวนี้เราจะมีเป็น rain shower hand shower ติดตั้งให้อยู่แล้วครับพร้อมกับกระจกเงาแบบเต็มผืนเลย แบบนี้ครับ ส่วนของ built in เราก็จะมีเป็น build เป็นหินเทียมครับผมงานเป็นผิวแกรนิโต ตามนี้เลย ส่วนใน โซนครัวครับผมเราก็จะให้เป็นคอนเซ็ปต์ครัวหน้ากว้างแบบนี้ครับ ที่เรามีให้อยู่แล้วครับผมเราจะมีเป็น built-in sink hob hood ดูดควันครับแล้วก็เตาไฟฟ้า เราให้เป็นแบรนด์ของ Hafele ครับผมติดตั้งให้ครบ ส่วนนี้เราจะใช้เป็น หินสังเคราะห์ครับ ตัวนี้ก็จะมีข้อดีสำหรับลูกบ้านที่ชอบทำครัวครับผมจะทนทานต่อรอยขีดข่วนแล้วก็ความร้อนความชื้นได้ดีพอสมควรครับ แล้วก็ส่วนที่ fully fitted ที่เรามีให้อยู่แล้วครับเรา built in ในส่วนของตู้ที่เป็นสีเทา สีเทาอมควันประมาณนี้ครับ ตัวนี้เราจะมีให้ครบเลยครับเป็นตู้เก็บ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้ควบคุมไฟครับสามารถใส่ของได้ ตัวนี้ก็จะเป็นชั้นวางรองเท้าครับผมส่วนนี้เราก็จะมี built in ที่ใส่รองเท้าให้ด้วย ตัวนี้ครับก็จะเป็นโซนเก็บของ ที่เรามีให้อยู่แล้วครับ หลักๆเราจะมีแทบจะทุกจุดเลยครับทั้งในโซนห้องครัวโซนห้องใต้บันไดครับแล้วก็โซน walk-in closet เรียกได้ว่าลูกบ้านที่อยู่อาศัยครับผมก็คือซื้อแค่เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวบางส่วนเนี่ยสามารถพร้อมเข้าอยู่ได้เลย เราแทบจะมีให้ครบอยู่แล้วครับ ครับเดี๋ยวลำดับต่อไปครับเราจะพามาชมในรูปแบบ สอง ห้องนอนครับผม High Ceiling Space ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น วิวอีกด้านของทางโครงการครับผมเมื่อสักครู่เราไปชมเป็นห้องทิศเหนือกันมาแล้วครับที่เป็นวิวเปิดโล่งฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่ง City View ครับฝั่ง Sunset ที่จะได้เห็นเป็นวิวพระอาทิตย์ตกแล้วก็เป็นตึกใบหยกสองด้วยครับผม เดี๋ยวขึ้นครับ โอเคครับเชิญครับ
เอ่อแล้วระบบความปลอดภัยที่นี่เป็นไง
ก็ที่นี่เราจะใช้เป็นระบบความปลอดภัยใช่ไหมครับส่วนของเจ้าหน้าที่ครับผมเราจะใช้เป็นเจ้าหน้าที่ของทาง Marshalls เป็นบริษัทที่เขาดูแลในเรื่องของความปลอดภัยชั้นนำครับผม ส่วนนี้เราก็จะใช้เป็น เจ้าหน้าที่ที่มีการ์ด standby อยู่ทั้งในจุดทางเข้าออกครับหนึ่งจุด ส่วนของ Auto Parking อีกหนึ่งจุดครับผมที่คอยอำนวยความสะดวกลูกบ้านเราก็จะมีในส่วนของ จุดด้านหลังโครงการครับที่คอย สอดส่องดูแลความเรียบร้อยครับผม นอกจากเจ้าหน้าที่ที่ประจำการทั้งสามจุดครับเราก็จะมีในส่วนของ ซี ซี ที วี Camera ครับผมที่ Standby ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยจะมีเจ้าหน้าที่มอนิเตอร์อยู่ครับ ส่วนนี้จะเป็นรูปแบบสองห้องนอนเพดานสูงครับผมขนาดห้าสิบตารางเมตรครับ จะแบ่งเป็นพื้นที่ living area ครับผมโซนนี้ เป็นหนึ่งจุดครับผม ตัวคอนเซปต์ของตัว living area ครับเราจะให้เป็นเพดานสูงโปร่งโล่งแล้วก็จุดเด่นของตัวห้องนี้ครับจะได้เป็น city view เปิดโล่งแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนในทำเลพระรามเก้าเลย ส่วนใหญ่คอนโดที่อยู่ในทำเลพระรามเก้าครับจะเป็นแบบตึก block view กันหมดเลยครับแต่จุดเด่นของตัวโครงการเนี้ย ยิ่งถ้าเป็นวิวฝั่งเนี้ยครับผมก็จะได้เห็นเป็นวิว city view ฝั่งสุขุมวิทแล้วก็ตึกประโยคสองครับทางด้านขวามือผมเลย วิวห้องนี้จะโปร่งโล่งมากครับ ขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับ ส่วนถัดไปครับก็จะเป็นในส่วนของ Master Bedroom ครับ จุดเด่นของ สอง ห้องนอนครับ จะต้องมี หนึ่ง ห้องนอนที่จะได้เป็น ceiling เพดานสูงขนาดใหญ่แบบนี้ครับ ตัวห้องนอนเราก็จะได้เป็น balcony access ครับ สามารถเข้าจากทางระเบียงที่เป็นกระจกโปร่งโล่งแบบนี้ เรียกได้ว่าจะลูกบ้านเนี่ยจะสัมผัสกับ feeling การนอนที่แบบที่ไม่เคยมีมาก่อนครับ ปกติคอนโดเนี่ยเราจะให้เป็นเพดานแบบที่ สองจุดเจ็ด เมตร หรือ สาม เมตรเท่านั้น สำหรับห้องนี้เราจะได้เป็นห้องนอนแบบเพดานโถงสูงเลย ตื่นเช้ามาครับผมก็จะได้เห็นเป็นตึกใบหยกทางด้านนี้ด้วยครับ Take City View ได้แบบเต็มๆเลย ส่วนของห้องน้ำครับ ห้องนี้ครับเราก็จะให้เป็นส่วนนี้ครับ เราจะเป็นห้องน้ำแบบเข้าได้สองทางครับผม Double Access จะเข้าจากโซน Living Area ก็ได้ครับ หรือจะเข้าจากทางห้องนอนใหญ่ ตัวนี้ก็จะเป็นโซนครัวครับ ทีนี้เราจะให้เป็นระบบครัวปิดทุกห้องครับผม ฮอบกูเตาไฟฟ้าดูดควันครับ ที่ผมแจ้งก็คือได้ครบอยู่แล้ว ส่วนนี้ที่มีบิวมาให้นะครับ พามาชมที่ห้องชั้นสองครับ ที่เป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้อง ตัวนี้เราก็จะเป็นพื้นที่ขึ้นมาครับ ขึ้นมาก็จะเป็นโซนเตียงนอนครับผมสามารถบิวเป็น fitting เตียงขนาด ห้า ฟุตครับที่แนะนำพร้อมกับพื้นที่ walk-in closet กว้างๆแบบนี้เลยครับ ห้องแต่งตัวหรือจะทำเป็นมุมทำงานก็ได้เหมือนกัน Built-in fitting เรามีให้ครบตามรายการนี้เลยครับ สำหรับโปรโมชั่นที่แถมครับผม ในส่วนนี้เราก็จะมีเป็นโปรโมชั่นสำหรับฟรีพร้อมตกแต่งครบครับ ที่จะเป็นในส่วนของฐานเตียงที่ตัวโครงการจะมีมาให้อยู่แล้วครับ ส่วนของ mattress ครับที่เป็นฟูกก็เราก็จะมีเป็นโปรโมชั่น top up แถมให้เหมือนกัน เรียกได้ว่าสำหรับท่านใดที่ชอบเป็นวิว เพดานสูงแล้วก็วิวเปิดโล่งแบบนี้ครับผมอยากเชียร์เป็นห้องนี้เลยครับผมที่จะได้เป็น ceiling เพดานสูงเห็นเป็นวิว sunset ครับวิวในช่วงเย็นทางฝั่งนี้จะสวยมากๆครับผมจะเห็นเป็น city view ฝั่งตึกใบหยกครับแล้วก็เห็นเป็นวิวพระอาทิตย์ตกด้วยทางด้านนี้ตรงๆแดดในช่วงนี้ครับตอนนี้ก็จะเป็นช่วงประมาณกลางวันพอดีครับก็จะไม่ร้อนมากครับผม ใช่ครับ ส่วนถัดไปเดี๋ยวผมจะพามาชมใน Co-working area ครับที่อยู่บริเวณชั้นสองครับผม ส่วนกลางหลักๆที่ เรายังไม่ได้ไปชมครับ ก็จะมีโซนที่ชั้น ยี่สิบหก จะมี Sky Garden ครับผมเป็นพื้นที่สวนที่สามารถ take view เมืองแบบ panoramic ได้เหมือนกันครับ ส่วนถัดไปก็จะเป็นที่ชั้น ยี่สิบเจ็ด ครับที่จะมีเป็นบันไดที่ access ไปส่วนของ rooftop ครับ ส่วนของชั้นบนสุดดาดฟ้าเราก็จะมีเป็น Sky Bar แล้วก็เป็นพื้นที่สวนครับสามารถจัดเป็น private party ได้เลย ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นสองครับผม หลักๆส่วนกลางตรงนี้จะเป็นพื้นที่สำหรับนั่งทำงาน เหมาะสำหรับลูกบ้านที่ต้องการแบบ work from home ขวามือผมก็จะเป็น private meeting room ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับ working area แล้วก็เป็น shared space ขนาดใหญ่เลย ทางด้านนี้ครับผม มองตรงไปก็จะเห็นเป็นวิวพื้นที่สีเขียวครับของทางโครงการครับ อีกหนึ่งพื้นที่สีเขียว ส่วนแรกครับก็จะเป็น Secret Garden ตัวนี้จะเป็นสวนที่ร่มรื่นตลอดทั้งวันเลยครับผม ครับส่วนนี้เราก็จะมีเป็นโต๊ะพูลครับ ที่เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับ ทำนอกจากในส่วนของ co-working area สำหรับมานั่งทำงานแล้วครับ เราสามารถเหมาทั้งฟลอร์เนี่ยเป็น private party ได้เหมือนกันครับผม booking กับทางนิติบุคคลได้เลย ตัวนี้เราก็จะมีเป็น เคาน์เตอร์บาร์สำหรับทำเป็นเครื่องดื่มมินิค็อกเทลหรือจะทำเป็นเครื่องดื่มแบบอ่า เป็นเครื่องดื่มเมนูเบาๆก็ได้ครับผมส่วนนี้ แต่อาจจะไม่แนะนำทำเป็นครัวหนักครับ อ่าแล้วก็นอกจากนี้ครับเรายังมีในส่วนของ อี วี Charger ทางด้านนี้ครับ เป็นจุด อี วี Charger สามารถใช้งานพร้อมกันได้ถึง สอง จุดเลยครับโซนนี้ และพามาดูในส่วนของจุดเริ่มต้นครับที่เราเดินเข้ามาในโซนแรก ตัวนี้ก็จะเป็น Lobby Lounge อีกหนึ่งโซนครับ เรียกได้ว่าส่วนกลางทุกจุดครับเราให้เป็นคอนเซปต์ตามคอนเซปต์ของตัวโครงการเลยครับ Knightsbridge Space คือเราให้เป็นโถงเพดานสูง Feeling จะรู้สึกโปร่งโล่งทุกจุดเลยครับผม ครับก็เดี๋ยวเราจะพามาชมในส่วนของโปรโมชั่นพิเศษของท้ายคลิปกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ และสำหรับคุณผู้ชมที่ดูไลฟ์อยู่นะครับผม ตอนท้ายคลิปครับ เราจะมีเป็นโปรโมชั่นพิเศษครับจากทาง Origin ที่ co กับทาง ไลน์ Pay ครับผม เป็น combo set ถึง สี่ เซตด้วยกันครับ เซตที่ หนึ่ง ครับ เราจะให้เป็นในส่วนของ Line Point ที่เราที่แถมจากทางสำนักคุณจากทาง ไลน์ ครับ สูงสุดถึง ห้าหมื่น point ด้วยกันครับ โดย หนึ่ง point เนี่ยจะแลกเป็น หนึ่ง สิทธิ์เท่ากับ หนึ่ง บาทครับผม สามารถนำไปใช้เป็นส่วนลดแลกเป็นค่าอาหารในแอปพลิเคชัน ไลน์ Man ได้เลย ส่วนเสิร์ฟที่ สอง ครับ เราจะให้เป็นสิทธิ์อยู่ฟรีถึง สิบสอง เดือนเลยครับผม พร้อมกับฟรีค่าส่วนกลางสูงสูงสูงถึง สาม ปีด้วยกัน ส่วนที่ สาม ครับ เราก็จะให้เป็น combo set ที่จะได้เป็นในส่วนของฟรีเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าหิ้วกระเป๋าพร้อมเข้าอยู่ได้เลยครับผม ส่วนเสิร์ฟสุดท้ายครับสำหรับพิเศษสุดๆสำหรับตัวโครงการเรา ให้ส่วนลดมอบเป็นส่วนลดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาทครับผมสำหรับตัวห้อง Dual Space เป็น หนึ่ง ห้องนอนใหญ่ขนาด สี่สิบห้า ตารางเมตรครับสำหรับห้อง Dual Space ครับของเราเนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าเก้า ล้านบาทครับผมพิเศษสำหรับผู้ชมที่ดูเป็นไลฟ์สดที่อยู่ใช่ไหมครับก็จะได้เป็นส่วนลดสูงสุดที่ หนึ่ง ล้านบาทไปเลยครับ ตัวโปรโมชั่นพิเศษเนี่ยแล้วก็ของแถมสมนาคุณเนี่ยจะสำหรับผู้ที่เยี่ยมชมโครงการและตัดสินใจภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เท่านั้นครับผมสำหรับใครที่สนใจครับก็สามารถแอดไลน์ผ่านทาง Official Account Knightsbridge Space พระรามเก้าหรือสามารถติดต่อที่ หนึ่งสี่เก้าแปด ได้เลยครับ ขอบคุณครับผม